ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
คลิปนี้นะคะ ยายขอกลับมาเมาส์ถึงซีรีส์ย้อนยุคกันอีกครั้งนะคะ ขอเริ่มที่เรื่องนี้ก่อนเลย ตำนานรักสองสวรรค์ Ancient Love Poetry ซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซีแนวเทพเซียน ที่สร้างมาจากนิยายขายดีของซิงหลิง มีฉบับแปลไทยด้วยนะคะ สี่เล่มจบ ใครเคยอ่านมาเล่าให้ฟังกันได้นะ ว่าสนุกแตกต่างจากตัวซีรีส์ยังไงบ้าง ขอสารภาพเลยว่ายายอะตามเรื่องเนี้ย ก็เพราะเห็นว่ามีน้องxu kai นะคะ เป็นพระเอก ยายชอบน้องมาตั้งแต่เรื่องเจ้าเหยา หลังจากนั้นน้องเล่นเรื่องอะไรก็ตามดูหมด แล้วเรื่องตำนานรักสองสวรรค์เนี่ย เห็นว่าเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ อลังการงานสร้าง ทำให้ยายตั้งตารอเลยแหละ พอปล่อยออกมาอาทิตย์แรกนะคะ สิบสี่ ตอน ยายก็จัดไปเรียบร้อย โอ้ยตาย โดนหนอนสวีข่ายตกซ้ำไปอีกรอบ ใครคิดถึงบุตรจอมมารจากเรื่องเจ้าเหยา ต้องไม่พลาดเรื่องนี้นะ น้อนข่ายนะคะ จะมาแนวนิ่งๆ ขรึมๆ คล้ายๆกันอยู่ค่ะ จะต่างก็ตรงเรื่องเนี้ย รับบทเทพเซียน จึงมีเพิ่มเติมความสง่างามสูงส่งไปอีก ส่วนนางเอกนั้นชื่อโจตงอีนะคะ เป็นดารามากฝีมือ ผลงานส่วนใหญ่จะเป็นภาพยนตร์ค่ะ นางสวยแบบที่เรียกว่าสวยพริกนะ ปากนิดจมูกหน่อย เวลายิ้มตาหยีน่าเอ็นดูเชียวแหละ ส่วนเนื้อเรื่องของตำนานรักสองสวรรค์นั้น ก็ต้องบอกว่าเป็นอภิมหากาพย์แสนยิ่งใหญ่ ครอบคลุมสามพิภพ เก้าอาณาเขต แปดดินแดน ในสองช่วงกาลเวลา เล่าเรื่องราวความรักระหว่างอาจารย์จอมเฮียบ สัจเทพไปเจีย เทพสงครามหนุ่มรูปงาม กับลูกศิษย์คนดื้อ เทพประมุขสร้างกู่ ที่แม้นางจะมีอายุน้อยเพียงหมื่นปี แต่นางก็เป็นถึงหนึ่งในสี่สัจเทพที่ร่วมปกครองฟ้าดินกับเหล่าเทพยุคบรรพกาล ซึ่งก็คือจื้อหยาง รักษาการตำแหน่งประมุข เทียนฉี พระรองของเรื่อง และไปเจีย พระเอกของเรานั่นเอง ความที่นางนั้นถือกำเนิดมาจากเศษปราณและลมหายใจสุดท้ายของปฐมเทพบรรพกาลเมื่อครั้งต่อสู้กับจอมมาร ทำให้นางมีภาระหน้าที่รับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ในฐานะเทพประมุข ต้องรับมือกับมหันตภัยหุนตุนที่จะมาทำลายล้างจักรวาลในอีก หนึ่งพัน ปีข้างหน้า และนี่เองเป็นสาเหตุที่นางต้องถูกส่งมาเป็นศิษย์ของไปเจียนะคะ หลังจากที่ถูกเลี้ยงดูมาแบบตามใจ โดนสปอยหนักมากมาโดยตลอด ทำให้นางไม่ค่อยใส่ใจเรียนรู้ฝึกฝนบำเพ็ญเพียร ชอบเล่นสนุกซุกซนไปวันๆ ไปเจียผู้รักสันโดษไม่ชอบใกล้ชิดผู้อื่น โดยเฉพาะพวกผู้หญิง จึงจำยอมต้องรับหน้าที่อาจารย์เพื่อเห็นแก่ส่วนรวมค่ะ และความสนุกน่ารักก็อยู่ตรงนี้ละค่ะ เมื่อมีศึกเล็กๆ ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ระเบิดขึ้นเป็นประจำ สร้างกู่คนดื้อนั้นก็มั่นหน้ามั่นใจ ถือว่าตนเองมีศักดิ์เป็นเทพประมุข ไม่ยอมลงให้กับไปเจียง่ายๆ ส่วนไปเจียนะคะ ก็เข้มงวดกับสร้างกูแบบไม่ยอมอ่อนให้แม้แต่น้อย เพื่อให้นางก้าวหน้าได้เร็วที่สุด เอาจริงนะ ยายชอบช่วงนี้ที่สุดใน สิบสี่ ตอนแรกเลย เคมีของไปเจียกับสร้างกูนั้นนะคะ มันนุบนิบหัวใจ มีอาจารย์ที่หน้าตาทั้งหล่อเหลา เก่งกาจขนาดเนี้ย มาสอนให้แบบตัวต่อตัวทุกวัน สร้างกูจะไม่หวั่นไหวบ้างเชียวหรอ แถมแม้ภายนอกจะดูเย็นชา จนได้ฉายาเจ้าก้อนน้ำแข็ง แต่จริงๆแล้วไปเจียก็เป็นคนอบอุ่นมาก คอยแอบดูแล ปกป้องนางเอกทุกอย่าง ยอมเจ็บ ยอมสละอายุขัยตนเองก็ได้ เพื่อความปลอดภัยของนางเอก ยิ่งตอนช่วยนางเอกเปิดเทพจรด้วยนะ ซึ้งมากจริงๆ แถมยังแอบฟินด้วยแหละ แต่ยายก็งงๆเล็กๆนะ ว่าทำไมฉากเนี้ย พระเอกต้องปิดตานางเอกด้วย มันก็ไม่เห็นมีอะไรให้ต้องเซ็นเซอร์นี่นา หรือว่าในนิยายมันมีอะไรมากไปกว่านี้ เม้นบอกกันมาได้นะคะ อยากรู้มากเลย ส่วนสร้างกูนั้นถึงจะดูเป็นเด็กหัวรั้นเอาแต่ใจ แต่จริงๆแล้วนางเป็นคนที่ใส่ใจทุกคนแบบจริงใจ รวมถึงทุกสรรพชีวิตในจักรวาลด้วย หัวใจของนางนั้นยิ่งใหญ่สมกับที่เป็นเทพประมุข ที่น่ารักก็คือนางโคตรจะตรงไปตรงมา ไม่มีแอป ไม่มีมารยาหญิง พอรู้ตัวว่ามีใจให้กับพระเอกแล้วเนี่ย ก็ไม่มีเก็บอาการเลย เดินหน้าลุย รุกได้รุก แต่ก็ยังไม่วายไว้ตัว ยั่วให้พระเอกหัวปั่น อืม เสน่ห์แรงมากจริงๆ ไม่แปลกที่พระเอกจะหลงอะค่ะ แต่เรื่องที่ยายเล่ามาข้างต้นนะคะ ก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ความรักของทั้งคู่ที่แสนหวานในช่วงกาลเวลานี้ กลับต้องจบลงด้วยการพรากจาก เมื่อสร้างกู่ต้องสละตนเพื่อยับยั้งมหันตภัยหุ้นตุ้น จากนั้นเรื่องก็ข้ามมาเล่าในช่วงกาลเวลาที่สองในอีก หกหมื่น ปีต่อมา ตอนสร้างกู่ได้จุติมาเกิดใหม่เป็นเฮาชื้อ เทพสาวที่มีร่างกายอ่อนแอ ส่วนไปเจียนะคะ ก็จุติมาเกิดเป็นสิงมู่ เซียนหนุ่มลึกลับที่มีพลังแข็งแกร่ง เมื่อทั้งสองได้กลับมาพบกัน เรื่องราวความรักของทั้งคู่ก็ได้เริ่มต้นอีกครั้ง และในชาติภพนี้ แม้จะมีอุปสรรคต่างๆมากมาย มหันตภัยหุ้นตุ้นที่ทุกคนคิดว่าจบไปแล้ว ก็กลับหวนมาอีก แต่เห็นว่าทั้งคู่นะคะ จะก้าวผ่านทุกอย่างไปได้ และลงเอยกันแบบ happy happy จ้า โอ้ ว้าวว้าวว้าว แบบนี้ค่อยมีกำลังใจดูหน่อย นอกจากความสนุกของเนื้อเรื่องแล้ว ตำนานรักสองสวรรค์ยังมีงานสร้างที่เลิศสมการรอคอย ฉาก ซี จี สวรรค์และดินแดนในจินตนาการต่างๆ แสนจะงดงามอลังการชวนฝันค่ะ ฉากการต่อสู้ก็ดุเดือด ตื่นตาตื่นใจ สัตว์ประหลาดต่างๆ ดูสมจริงไม่จกตา แถมตัวละครก็ได้ทีมนักแสดงเก่งๆ มาร่วมงานคับคั่ง พระรองก็โคตรจะหล่อ นางร้ายก็ร้ายเหลือ นางอิจฉาก็ชวนโดนเปลือกทุเรียนเขวี้ยงใส่สักคันรถ ใครเห็นด้วยเหมารถทัวร์มาลงเลยค่ะ ยังไงถ้าดูไปสักใกล้ๆจบ ยายอาจจะมาเมาส์กันอีกสักรอบ ส่วนใครสนใจดูไปพร้อมๆกัน ก็ตามไปที่ วี ที วี ได้เลยนะคะ มีทั้งซับไทยและพากย์ไทย ความยาว สี่สิบเก้า ตอนจบค่ะ มากันที่ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ย้อนยุคอีกเรื่อง ที่ยายก็อยากดู เพราะพระเอกอีกเหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องชะตารักสลับเกี้ยว หรือ Truth or Dare ของพ่อหนุ่มหวงจวิ้นเจี๋ยนั่นเอง คนเนี้ยยายก็ตามมาตั้งแต่เรื่อง Doctor Cutie มีเมาส์ไว้ไปชมกันได้นะคะ หรือถ้าใครเคยดูสามชาติสามภพภาคเหนือเขนย น้องเขาก็คือไปเจิน จิ้งจอกเก้าหาง ที่งามที่สุดในเผ่านั่นเอง ฉะนั้นถ้าว่ากันถึงความหล่อเนี่ย ก็ไม่เป็นรองใครเลยแหละ ส่วนน้องที่รับบทนางเอก ชื่อหลีเกิงซีค่ะ หน้าตาน่ารัก ตากลมโตแป๋วมาก ยายเองก็เพิ่งจะรู้จักน้องจากเรื่องนี้ค่ะ และจากชื่อเรื่องชะตารักสลับเกี้ยว ก็คงจะพอเดากันได้นะคะ ว่าเรื่องนี้มีคู่รองด้วย พระรองรับบทโดย ติงเจียเหวิน ส่วนนางรองรับบทโดยซุนอันเคอร์ค่ะ หล่อสวยชวนมองทั้งคู่ พล็อตเรื่องอาจจะไม่ใหม่ว่าด้วยเรื่องราวการแต่งงานแบบคลุมถุงชน คู่แรกเป็นสมรสพระราชทาน ระหว่างเหมยซื่อชิง คุณชายสาม แม่ทัพน้อยตระกูลเหมย กับท่านหญิงลู่อิงเหยา บุตรีของท่านอ๋องเก้า ส่วนอีกคู่เป็นการแต่งงานเพื่อชดใช้หนี้พนันให้พ่อของเสี่ยวว่านจือ สาวน้อยนักแสดงเร่ริมถนน กับเสี่ยวเป่า ลูกบุญธรรมของหัวหน้าโจรภูเขา แต่ด้วยบุพเพอลวน ก็เกิดเหตุสับสนทำให้สลับตัวกัน ฉะนั้นความสนุกของเรื่องนี้ก็น่าจะอยู่ตรงที่ว่าทั้งสองสาวนางเอกนางรองของเราจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้ยังไง แล้วความชิดใกล้ในห้องหอของทั้งสองคู่นั้นจะก่อให้เกิดความหวั่นไหวกับใครยังไงบ้าง แล้วใครจะตกหลุมรักใครก่อนกันนะ หวงจวิ้นเจี๋ยนะคะ ยังคงหล่อเหลาเอามากๆในบทแม่ทัพน้อย ผู้มีบุคลิกเย็นชา ไร้หัวใจ ส่วนพระรองจอมโจรหน้าทะเลนก็น่ารักกรุบกริบเลยเชียวแหละ ส่วนใครที่รอฉากจิ้นฉากฟิน รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ เห็นว่าตั้งแต่ อี พี หก เป็นต้นไป ทั้งคู่หลักคู่รองจัดมาแบบเต็มๆ ยายเนี่ยเกี่ยมหมอนรอแหละ จะจิกให้กระจุยเลยเชียว เรื่องนี้นะคะ มีซับไทยลิขสิทธิ์ให้ดูกันได้ที่ ทรู ไอ ดี สามสิบ ตอนจบค่ะ คลิปนี้ยายก็ขอไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งไว้สำหรับคลิปหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย